How to วันนี้เรามาทำน้ำยาขัดยางให้เป็นสีดำกันแบบง่ายๆครับมาเนาะมันก็เป็นคราบสกปรกเลยนะครับ โดยหลักๆแล้วนะครับ เราก็ใช้แค่ น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำมันพืช แล้วก็น้ำยาล้างจานนะครับ สัดส่วนก็คืออย่างละเท่าๆกันนี้ผมก็ เท่าๆกันนะครับน้ำมันพืชนะครับ แล้วอันต่อมาก็คือ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ในสัดส่วนเท่าๆกัน ครับ แล้วเราก็คนที่เราได้สัดส่วน อย่างละครึ่งแล้วนะครับ มันก็จะได้ครีมแบบนี้นะครับ อยากบอกว่าเนี่ยมันเป็นสัดส่วนเป็นวิธีเดียวกับที่ เป็นน้ำยาในราคาตามที่ใน Lazada อันละถูกๆนะครับ เขาก็ทำกันแบบนี้เหมือนกันที่เขาขายนะครับ โอเคก็เช็ดอย่างนี้เลยนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราทาแล้วแห้งแล้วเนี่ย มันจะเงาขนาดไหนอันนี้ครับเห็นเลยนะครับว่า หลังจากที่ทำไปแล้วนะครับ อีกหนึ่งล้อนะครับ และนี่ก็คือหลังจากที่แห้งแล้วนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าเงามากๆเลยทีเดียว ใจคลิปนี้นะครับไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้นะวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ